สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายนกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Swords นะครับหรือว่าไพ่เจ็ดดาบไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับเดือนมิถุนายนเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยถ้ามีกับไพ่เจ็ดดาบเลยอาจจะเหมือนกับยังกอดเก็บนะครับดาบใครสักคนที่ถูกทำร้ายนะครับเจ็ดดาบเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่แบกรับความเจ็บฉันไพ่ใบนี้บ่งบอกความรู้สึกที่ชาวราศีมังกรหลายท่านตอนนี้ใครรู้สึกยังเจ็บอยู่ไหมครับหรือยังมีการที่เหมือนกับยังจำยังจดจำได้ว่าเราอาจจะผ่านความเจ็บปวดมาเยอะนะครับหรือถูกทำร้ายมาเพิ่งถูกทำร้ายมาเราที่ถูกทำร้ายถูกทิ้งมาแต่ไพ่เจ็ดดาบไม่ได้ขอทำนายเลยว่าบ้านยังอยู่เห็นไหมครับปราสาทนะครับนกที่โบยบินนะหมายถึงว่าเขายังมองเห็นแสงสว่างอยู่ว่าชาวราศีมังกรหลายๆท่านตอนนี้คนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยคุณอาจจะเพิ่งผ่านความเจ็บปวดหรืออยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาอย่างยาวนานนะครับหรืออาจจะถูกทิ้งไปถูกแบบบอกเลิกบอกลาหรือคบซ้อนหรือมีอะไรที่มันปิดบังกันนะแต่เห็นไหมครับคุณก็ยังกอดเก็บสิ่งสิ่งนี้ไว้อะนั่นหมายถึงว่าคุณก็ยังกอดเก็บยังอดทนกับความเจ็บยังอดทนกับเขาอยู่อะฉันไพ่เจ็ดดาบขอทำนายแบบนี้นะว่านี่คือความอดทนของชาวราศีมังกรต่อความเจ็บปวดนะครับเหมือนกับคุณแบกรับแบกสู้แบกความเจ็บปวดกอดเก็บความเจ็บปวดเนี่ยนะครับมาเป็นพลังมาเป็นเหมือนกับอาวุธให้คุณก้าวเดินต่อไปอ่ะ ฉันไพ่เจ็ดดาบขอทำนายแบบนี้เดือนมิถุนายนว่าชาวราศีมังกรหลายท่านครับความเจ็บปวดที่คุณแบกรับมาหรือเจอมาเนี่ยมันเหมือนกับเขารู้นะครับว่า คุณเนี่ยทนเจ็บกับเขาเขารู้นะครับว่าความไม่ชัดเจนหรือคนเนี่ยคุณเนี่ยทนรอเขาทนเจ็บปวดทนความไม่ชัดเจนกับเขาเนี่ยนานแค่ไหนอ่ะฉันไพ่เจ็ดเจ็ดดาบขอทำนายแบบนี้นะว่าเขารู้ว่าคุณเนี่ยยังมีการอดทนเขายังมีการแอบมองแอบส่งเขายังมองเห็นภาพของคุณอยู่อะผู้หญิงคนที่เข้มแข็งผู้หญิงคนนึงที่เป็นนักรบนะครับต่อสู้เพื่อเขาหรือยอมแบกรับความเจ็บปวดเพื่อเขาหรือถูกเขาทิ้งแต่ก็ยังเจ็บยังเหมือนกับยังรออยู่ตรงนี้ยังอดทนอยู่แบบนี้นะครับหรืออดทนกับความเจ็บปวดมาเยอะแล้วอะฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าสามถ้วยนะครับ Three of Cup ทำนายเลยว่าชาวราศีมังกรหลายท่านมีไพ่สามถ้วยเข้ามา หมายความว่าสามถ้วยหมายความว่าคนคนหนึ่งกำลังเจอความสุขเจอสิ่งดีเข้ามา ฉันถ้าเกิดใครเจ็บปวดนะครับคุณอาจจะแบกรับความเจ็บปวดก็จริงแต่ทำนายไพ่สามถ้วยทำนายว่าความรักที่คุณเจ็บเสียใจไปเวลาคุณเก็บความเจ็บปวดไว้มากๆเวลาคุณเสียใจมากๆปุ๊บเนี่ยคุณจะเอาความเจ็บปวดเนี่ยเปลี่ยนเป็นพลังที่เป็นไพ่สามถ้วยอ่ะมันทำให้คุณเนี่ยเข้มแข็งเติบโตขึ้นหรือเจอคนที่อยากจะเข้ามาแบบรักษาแผลใจคุณน่ะ ฉันไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้ถ้าเกิดใครถูกทำร้ายมาใครถูกทิ้งมานะครับหรือถูกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือนอกใจมานะครับ ทำนายว่าจะมีคนรัก จะมีไพ่สามถ้วยอ่ะกับมีคนเห็นเราเป็นความสุขกับเห็นคนคนนึงที่อยากจะมาดูแลเราใส่ใจเราเห็นเรามีค่านะครับไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่าใครที่ถูกทำร้ายมาเหมือนกับถูกทิ้งมาเนี่ยจะเจอใครสักคนที่เข้าใจเราจะเจอกลุ่มเพื่อนนะครับกลุ่มใหม่ที่ไม่ต้องมานั่งแบกความเจ็บปวดเหมือนกับพอเราแบกความเจ็บปวดมากๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับเราปล่อยวางความรักความเจ็บปวดนี้ไปโดยโดยแบบมีใครสักคนนึงที่ดีๆเข้ามาชดเชยสิ่งที่เสียไปแทนน่ะฉะนั้นนี่คือการทำนายว่าเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปจนถึงปีนี้ชาวราศีมังกรอาจจะพบเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอคนที่เหมือนกับเข้ามาคุยเข้ามาดูแลเราเข้ามาใส่ใจดูแลที่ไม่ต้องมานั่งแบกรับแบกสู้ไม่ต้องมานั่งเจ็บอีกแล้วอะแต่ถ้าเกิดใครยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเพิ่งเลิกลากันไปไม่เกินเจ็ดเดือนไม่เกินหนึ่งปีนะขอตอบว่าไพ่สามถ้วยกับเจ็ดดาบคนรักของคุณเขารู้นะครับว่าคุณยังรักเขาอยู่ยังเหมือนกับยังทนเจ็บกับเขาอยู่หรือทนอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมานานแสนนานเลยอะฉันไพ่สามถ้วยขอทำนายเลยว่าคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยถ้าเกิดไม่เกินเจ็ดเดือนไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยจะกลับมาติดต่อจะกลับมาเห็นความสุขจะกลับมาเห็นว่าคุณเนี่ยนะครับกอดความเจ็บปวดกอดความเสียใจจนเขารู้แล้วว่าคุณคือความสุขของเขาอะคุณคือความสุขของเขาในที่นี้หมายความว่าเขารู้ว่าคุณทำให้เขามีความสุขเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะทนเจ็บกับเขาเพื่อให้เขาทำสิ่งที่เขาต้องการอะนะครับไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณแค่ไหนเขารู้แน่นอนฉันไพ่ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้คนรักของชาวราศีมังกรเขารู้นะครับว่าคุณยอมเจ็บบางทียอมทำอะไรเพื่อเขาเลยอะนะครับเพื่อให้เขามีความสุข เพื่อเห็นเขามีความสุขกับใครเนี่ยเราหรือว่าเขาเห็นว่าเขามีความสุขเห็นเขาทำสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเราก็ดีใจเราก็มีความสุขแล้วอะยอมเจ็บยอมเสียใจเพื่อคนที่เรารักประมาณนี้เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Judgment ครับทำนายว่าอาจจะมีการติดต่อการพูดคุยกันการปรับความเข้าใจกันสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดมีปัญหากันไม่เกินเจ็ดเดือนไม่เกินหนึ่งปีจะมี The Judgment ครับจะมีข่าวดีจะมีการติดต่อใครอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็จะมีการกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นมีการพูดคุยอย่างกันดีเหมือนเดิมนะครับสามถ้วย The Judgment เจ็ดดาบใครก็ตามที่ถูกความรู้สึกทำร้ายกันนอกใจกันนะครับถ้าไม่เกินเจ็ดเดือนไม่เกินหนึ่งปีเนี่ย The Judgment น่ะเดี๋ยวเรื่องราวมันจะผ่านพ้นไปเดี๋ยวเขาจะเข้าใจคุณเองอะฉันไพ่ The Judgment ขอทำนายแบบนี้เลยว่าคุณอาจจะมองว่าความเจ็บปวดตอนนี้เราอาจจะแบกมันไว้คนเดียวทนเจ็บอยู่คนเดียวเสียใจคนเดียวถูกทิ้งไว้กลางทางทำไมต้องเป็นเราคนเดียวที่ต้องมานั่งเจ็บเจ็บอย่างเงี้ยหลายๆครั้งหรือเจ็บมากที่สุดนะครับหรือเจ็บสุดท้ายต้องเป็นเราที่ต้องเสียใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ไพ่ขึ้นมาแบบนี้คือ The Judgment น่ะสิ่งที่ทำร้ายคุณสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจในวันนั้นเนี่ยจะกลับมาเข้าใจอ่ะจะกลับมารู้ว่าเผื่อสักว่าสักวันเขาอาจจะเข้าใจอ่ะว่านี่คือ The Judgment ครับนี่คือทูตสวรรค์นี่คือนางฟ้านี่คือคำว่ารักที่คุณให้เขาไปอ่ะเช่น The Judgment หมายความว่าชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่เราพูดกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นความรักความคิดถึงความเข้าใจที่คุณอยากจะบอกเขาไปนะครับว่าเรายังรักเขาเหมือนเดิมยังคิดถึงเขาเหมือนเดิมยังเข้าใจเหมือนเดิมนะแต่ The Judgment หมายความว่าตอนนี้อาจจะเหมือนกับคำพูดของคุณเนี่ยอาจจะลอยไปในอากาศอะคำว่ารักมันอาจจะยังไม่พอในตอนนี้ แต่เห็นไหมครับ The Judgment สามถ้วย พอคุณรู้สึกเหมือนกับพูดไปแล้วเนี่ยหรือทำไปแล้วเนี่ยวันนั้นเขาอาจจะไม่เห็นค่าเรา แต่ The Judgment กับเจ็ดดาบแล้วก็สามถ้วยทั้งหมดทั้งไพ่สามใบเนี้ยคนรักของชาวราศีมังกรถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกินเจ็ดเดือนถึงหนึ่งปี จะกลับมาปรับความเข้าใจกันจะกลับมาเข้าใจกัน เพราะคำว่ารักที่คุณเคยให้ เพราะสิ่งดีๆที่คุณเคยช่วยเหลือเขาเคยดูแลเขานั่นแหละ เขาจะกลับมาเข้าใจ อาจจะไม่ใช่วันนี้ แต่สักวันหนึ่งเขาต้องเข้าใจมันอย่างแน่นอนครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกินเจ็ดเดือนล่ะไปเกินหนึ่งปีล่ะหรืออยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเกินเจ็ดเดือนเกินหนึ่งปีล่ะ The Judgment ใบนี้ขอทำนายเลยว่าคุณเหมือนกับคนที่ทำมากแล้วอะทำมากจนเหมือนกับหลุดพ้นน่ะเลยมีการที่เหมือนกับ The Judgment สามถ้วยเจ็ดดาบ คนโสดนะครับหรือคนที่หลุดพ้นแล้วเนี่ยทำนายนะว่ายังไงก็หลุดพ้นแน่นอน พอหลุดพ้นปุ๊บ คนโสดเนี่ยหรือว่าออกมาเนี่ยมันขึ้นมาว่า The Judgment จะมีข่าวดี ข่าวดีจากทางไกลข่าวดีจากความรักที่เหมือนกับเคยเจ็บเคยเสียใจเคยช้ำมาแค่ไหนเนี่ยมันเหมือนกับเคยถูกทำร้ายมาเคยถูกทิ้งขว้างเคยทำเหมือนกับคนที่ไม่มีค่าอะไรอะกลับมี The Judgment ครับกลับมีใครสักคนหนึ่งมากระซิบคุณบอกว่าเขารักคุณนะเขาเห็นคุณมีค่านะเก็บคุณมารักเก็บคุณมาดูแลเก็บคุณมาใส่ใจอะฉันไพ่ The Judgment เจ็ดดาบและสามถ้วยทำนายเลยใครอกหักร้องไห้เสียใจอยู่ตอนนี้ทำนายว่าคนอย่างคุณอาจจะถูกโยนทิ้งขว้างถูกทำร้ายมาจะเจอความรักที่มันกับความเข้าใจที่ดีกว่าเดิมหลุดพ้นจากความเจ็บปวดมาเจอไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ The Fool อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณหลุดพ้นจากความเรื่องราวที่มันแย่ๆเลยนะ นะครับเพราะ The Judgment นะครับแล้วก็ The Fool หมายความว่าคุณอาจจะพบเจอความรักที่เหมือนกับพบเจอคนที่ทำให้เราอยู่ด้วยและมีความสุขยิ้มได้นะครับหรือกลับมาสร้างเรื่องราวทำให้คุณลืมเรื่องราวที่มันทุกข์ใจซะ ฉัน The Judgment ขอทำนายแบบนี้ว่าคุณจะพบเจอคนอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะครับหรือคนที่รักจากการเดินทางนะครับจากการที่แบบเดินทางไกลโซเชียลนะครับติดต่อสื่อสารกลุ่มเพื่อนแนะนำนะครับที่คนคนนี้เขาแอบชอบคุณและเขาเห็นคุณมีค่ามาตลอดเลยอะนะครับแต่เขากลัวว่าคุณเนี่ยจะเปิดรับเขาหรือเปล่าเขากลัวว่าคุณจะไม่เปิดรับเขาอะ ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายเลยว่าใครโดนทิ้งมาเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งของที่ไม่มีความหมายอะไรหรือถูกทำร้ายเป็นตัวเลือก แต่กลับมีคนคนนึงอยากจะรักอยากจะดูแลคุณรอคอยที่จะเข้ามาหาคุณนะแต่ขอเพียงให้คุณอย่าไปอยู่กับความเจ็บปวดนะครับอย่าไปเสียใจอย่าไปฝังใจถ้าเกิดเรื่องราวคนรักไปเกินเจ็ดเดือนหรือหนึ่งปีแล้วหรืออยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ยออกมาเถอะออกไปหาคนที่เขาอยากจะรักคุณออกไปหาคนที่เขาอยากจะดูแลคุณเพราะ The Judgment กับ The Fool ใบเนี้ยทำนายเลยว่าคนรักคนนี้ของชาวราศีมังกรเนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขยิ้มได้แล้วก็ลืมเรื่องราวที่มันทุกข์ใจอะนะครับแล้วเขาอยากเดินทางไปกับคุณไม่ว่าคุณจะเจ็บเขาก็จะเจ็บด้วยคุณเสียใจเขาก็เสียใจด้วยนะครับคุณมีความสุขเขาก็ยิ้มเขาก็มีความสุขด้วยอะมันเหมือนกับการพบเจอคู่รักที่เป็นกัลยาณมิตรนะครับแล้วก็เป็นคู่ทุกข์คู่ยากคู่สุขนะครับร่วมสุขร่วมทุกข์กันน่ะมันเริ่มจากความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเพื่อนก่อนนะครับขอทำนายแบบทำนายแบบนี้เลยเพื่อนใจอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ ฉัน The Judgment เข้ามากับ The Fool เข้ามาทำนายเลยถ้าเกิดใครเนี่ยนะครับยังรักกับคนรักมีปัญหากันอยู่และอยากจะกลับไปคืนดีกันยังเลิกลากันไปไม่เกินหนึ่งปี The Fool The Judgment ครับทำนายว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้อาจจะทิ้งคุณไปอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณแต่สุดท้ายคนที่เขาเดินทางจากคุณไปแล้วเนี่ยเห็นรูปถ่ายไหมครับแต่ภาพความทรงจำมันยังไม่ได้หายไปไหนอ่ะเขาจะกลับมาตามภาพเขาจะกลับมาตามความทรงจำของเขาเขาจะกลับมาตามรัก คือ The Judgment นะครับตามรักของคุณเนี่ยคืนสู่หัวใจเพราะเขาได้ยินคำว่ารักคุณตลอดทางที่เขาเดินทางไปเลยอ่ะ ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้แล้วว่าคนที่เขาทิ้งคุณไปหรือเลิกรากันไปไม่เกินหนึ่งปีจะกลับมาตามรักคืนใจจะกลับมาเข้าใจกันจะกลับมาเพราะความรักถ้าใครเคยบอกว่ารักเขาเคยบอกว่าคิดถึงเขาหรือเคยพูดขอโทษเคยปรับความเข้าใจกับเขาหรือติดต่อเขาไปแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้บอกเลยครับว่าเขาจะกลับมาเพราะเสียงของคุณนี่แหละกลับมาเพราะเสียงหัวใจของคุณกลับมาเพราะความรักของคุณกลับมาเพราะความเข้าใจที่คุณมอบให้กับเขามาตลอดแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับเก้าดาบ ใครหลายคนอาจจะเหมือนกับไพ่เก้าดาบเลย เหมือนกับยังเสียใจยังคิดถึงเขาทั้งน้ำตาเหมือนกับรอคอยเขาด้วยความทรมานเลยอะนอนฝันถึงเขาทุกคืนนะครับเพราะฉันไพ่เก้าดาบเป็นภาพของหญิงคนนึงเห็นไหมครับดาบมันทุ่นมาหลายเล่มมากเลยตอนเขากำลังจะนอนหลับอะเขาอยากคนรักของเขาเนี่ยกลับคืนมาหา นะครับเพราะเขาคิดถึงคนรักสุดหัวใจเลยชาวราศีมังกรหลายท่านอาจจะเป็นแบบนี้เลยนะว่าเหมือนคุณรอคอยมานานแล้วเหมือนคุณเสียใจมานานแล้วกับความรู้สึกที่เป็นแบบนี้เก้าดาบเสียใจแต่ก็ยังคิดถึงห้ามความรักห้ามความคิดถึงไม่ได้อะแต่เหมือนกับเก้าดาบไปนี่บอกว่าเราก็ยังขอคิดถึงเขาต่อไปนะแล้วก็ขอรักเขาต่อไปนะแม้ว่าเราต้องเจ็บแม้ว่าต้องเสียน้ำตาก็ตามฉันไพ่เก้าดาบทั้งหมดทั้งมวลคือการทำนายว่า เหมือนคุณยังฝันถึงคนที่คุณรักฝันถึงแฟนเก่านะครับอยากให้เหมือนกับ เรากลับมารักกันได้ไหมวันเกิดเราปีนี้วันเราฝันถึงแฟนเก่าเนี่ยเรากลับมาดีกันอีกได้หรือเปล่า หากวันนั้นไม่เคยทำให้เสียใจหากวันนั้นเราไม่ทิ้งกันไปหากวันนั้นเขาไม่ไม่มีคนอื่นเนี่ยวันนี้จะมีกันอยู่หรือเปล่าวันนี้เราจะรักกันอยู่เหมือนเดิมไหม ฉันไพ่เก้าดาบขอทำนายเลยว่าคุณอาจจะเป็นคนที่รักและฝังใจอะอาจจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นไพ่เก้าดาบ อยากจะบอกเขาเหมือนกันว่าเราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งชาวราศีมังกรคนหนึ่งที่ลืมยากนะครับผู้ชายผู้หญิงเพศที่สามดูได้หมดเลยนะถ้าเกิดรักไปแล้วเนี่ยมักจะฝังใจเหมือนอย่างเงี้ยเลยอยากทำให้ได้เหมือนกับเขาที่อาจจะลืมไปแล้วนะครับลืมว่าเราเคยรักกันลืมว่าเราเคยมีความผูกพันลืมว่าเราเคยร่วมเดินทางกันมาแต่เห็นไหมครับไพ่เก้าดาบคุณยังคงรักและคงฝังใจยังคงคิดถึงเขาอยู่เลยนะครับ ยังคงคิดว่าเหมือนกับเราเพิ่งเคยรักกันน่ะเพิ่งรักกันเพิ่งดีกันอยู่เลยอะนะครับยังคงจดจำทุกเสี้ยวนาทีเลยนะที่เคยมีให้แก่กันน่ะ ฉันไพ่ใบต่อมาทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ยก็มีไพ่เจ็ดเหรียญเช่นกัน ทำนายว่าเขาก็รู้ครับว่าชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยคุณทั้งเจ็บแต่คุณก็ยังทนกับเขาได้อะ ฉันเจ็ดดาบขอทำนายแบบนี้แล้วว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับไม่มีค่าอะไรเนี่ยอาจจะถูกทิ้งไปในวันนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกินเจ็ดเดือนเขามักจะกลับมาตอนที่คุณอาจจะผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจนะครับลืมยากไปแล้วถามว่าฝังใจอยู่ไหมถามว่ายังจำได้อยู่หรือเปล่ายังรักอยู่ไหมอาจจะยังรักอยู่อาจจะยังจำได้อยู่แต่อาจจะเหมือนกับเจ็ดเหรียญน่ะทิ้งทุกอย่างไว้แล้วอะทำดีที่สุดแล้วอะฉันไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้ขอทำนายเลยว่าคุณเหมือนกับคนคนนี้ที่ถูกโดนทิ้งขว้างไปอะแต่เขามักจะไม่เห็นคุณค่าคุณตอนที่คุณเริ่มมีความสุขเริ่มหลุดพ้นเริ่มอยู่คนเดียวได้แล้วเริ่มหายเจ็บเริ่มหายเสียใจหรือเริ่มเจอความรักที่มีความสุขแล้วอะคนรักที่ทิ้งคุณไปมักจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณทีหลัง นะครับและไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้ขอทำนายด้วยว่าถ้าเกิดใครเลิกรากันไปไม่เกินเจ็ดเดือนยังจะกลับมาเห็นคุณค่ายังจะกลับมาดีกันยังจะกลับมาเป็นสิ่งดีที่เคยมีให้แก่กันอยู่ เขาอาจจะมีการพูดคุยกับคุณมากขึ้นติดต่อคุณมากขึ้นหรือทำดีกับคุณมากขึ้น นะครับในเดือนมิถุนายนจนถึงปีนี้เลยภายในปีนี้ไม่เกินนะครับ เพราะไพ่ใบนี้เจ็ดเหรียญคุณอาจจะเคยทำให้เขาก่อนคุณอาจจะทำกับเขามานานเขาก็เลยรู้ครับว่าคุณเนี่ยพยายามทำอะไรเพื่อเขาบ้างปลูกต้นไม้ให้เขายังไงบ้างดูแลเขายังไงบ้างเขารู้นะครับว่าชาวราศีมังกรดูแลเขาแบบไหนบ้างอ่ะฉันไพ่ใบนี้คือความรู้สึกที่มันผ่านอะไรกันมาเยอะช่วงเวลาดีๆที่มีให้แก่กันน่ะใครหลายคนอาจจะเหมือนกับถูกทิ้งไปก่อนถูกทำร้ายไปก่อนถ้าเขาไม่เจ็บไม่เสียใจก็คงไม่กลับมาก็มีเช่นกันทำนายแบบนี้นะครับก็รอให้เขาเจ็บรอให้เขาเสียใจเนี่ยแหละเขาก็จะกลับมาหาคุณแต่คุณเนี่ยอาจจะหลุดพ้นแต่คุณเนี่ยเจ็ดเหรียญ อาจจะเหมือนกับเจอความรักที่ดีแล้วเจอความสุขเข้ามาแล้วเจอคนรักและดูแลใส่ใจแล้วอะนะครับเหมือนกับเราไม่ใช่สิ่งของที่มันไม่มีค่าอะไรอีกแล้วกลายเป็นคนคนหนึ่งที่มีหัวใจที่เจอความรักดีๆ นะครับที่มีค่ามากกว่านั้น นะครับไพ่ใบต่อมานะครับเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะครับเดือนมิถุนายนแล้วก็การแนะนำ ไพ่หกดาบหรือ Six of Swords ไพ่หกดาบใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยถามว่าคุณเป็นยังไงบ้างใครหลายคนก็อยากจะรักเขานะอยากจะไปต่อกับเขาอะแต่เหมือนกับอยากจะดึงเขากลับมาด้วยซ้ำ แต่เคยไปลองแล้วใครก็ตามอยากจะพยายามอยากจะง้อต่อด้วยซ้ำแต่หกดาบเดือนมิถุนายนบอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าอย่าพยายามพายเรืออยู่คนเดียวเลยความรักอย่าตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกเหมือนกับกำลังพยายามทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยลองหยุดดูซิลองเลิกพยายามเพราะการพยายามของคุณเนี่ยอาจจะไปทำร้ายกันมากขึ้นอาจจะไปทำให้เจ็บมากขึ้นใครเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับยิ่งพยายามยิ่งเจ็บยิ่งเสียใจเนี่ยมันก็เหมือนกับยิ่งมีปัญหาเท่านั้นนะ ลองหยุดนะครับลองปล่อย นะครับถ้าเกิดเขาเข้าใจถ้าเกิดเขารักเราจริงมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะให้โอกาสจะให้อภัยเขาจะกลับมารักกันหรือเปล่ารอให้เป็นเวลาของเราอะแหละแต่ตอนนี้อาจจะต้องอย่าไปพยายามฝืนอย่าพยายามไปทำร้ายกัน นะครับหรือไปทำให้มันเจ็บปวดมากกว่านี้เลยชาวราศีมังกรท่านอาจจะยังรักเขายังอยากไม่หยุดพยายามด้วยซ้ำอยากไปตามรักคืนมาหาด้วยซ้ำ แต่ผมแนะนำว่าหกดาบครับหยุดทำร้ายตัวเองก่อนหยุดตามก่อนนะครับลองปล่อยดูก่อนเพื่อที่อะไรการที่การปล่อยเนี่ยมันทำให้เราเห็นคุณค่าเห็นความดีเห็นความจริงมากขึ้นไม่ใช่การปล่อยแล้วเหมือนกับหลุดพ้นหรอกนะแต่ตอนนี้คุณเข้าไปมันอาจจะเป็นปัญหาหรือเป็นการทำร้ายกันหรือคุณก็ยิ่งเจ็บมันก็ยิ่งบั่นทอนน่ะความรู้สึกของกันและกันนั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาทำนายเลยครับ The Sun ครับ ความรักของชาวราศีมังกรเดือนมิถุนายนเนี่ยขอทำนายเลยว่าคนที่คุณรักเนี่ยมี The Sun เข้ามาเขาอาจจะเป็นคนทำลายหอคอยทำลายบ้านหลังนี้ทำลายหัวใจของคุณไปก็จริงนะ แต่ใบนี้ขึ้นมา The Sun ครับเขาอยากจะกลับมาเป็นพระอาทิตย์เขาจะกลับมาเข้าใจคุณสักวันอย่างแน่นอน ฉัน The Sun ขอทำนายแบบนี้เลยว่าคนรักของชาวราศีมังกรเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยจนถึงสิ้นปีนี้ในกรณีถ้าเกิดมีปัญหากันเขาจะกลับมาเข้าใจคุณเขาจะกลับมาขอโทษเขาจะกลับมาขอโอกาสหรือคุณสองคนอาจจะกลับมาเข้าใจกันทำนายให้แบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเลิกรากันไปเกินเจ็ดเดือนไปเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ยทำนายว่า The Sun เนี่ย มันคือการไม่ต้องไปเจ็บอีกมันคือการหลุดพ้นของชาวราศีมังกรมันคือการที่เหมือนกับเจอ The Sun น่ะเจอบ้านหลังใหม่ที่เกิดมาแบบสร้างเพื่อเราอะอยู่แล้วมันปลอดภัยอยู่แล้วไม่ต้องร้อนรนอยู่แล้วไม่ต้องเจ็บอีกเจอคนที่อยากจะดูแลอบอุ่นใส่ใจเข้ามาดูแลเข้ามารักเราเข้ามาใส่ใจเราเข้ามาเหมือนกับช่วยเหลือเราเลยนะ ทำนายความรักว่าเจอคนที่ดีมากๆอุปถัมภ์ทำให้เรายิ้มได้เลยผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจเลยอะ ทำให้เราลืมมันไปเลยนะ ไพ่ใบต่อมาครับ The Justice ทำนายความรักของชาวราศีมังกรในมิถุนายนจนถึงสิ้นปีนี้ว่า The Justice ครับทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกลากันไปไม่เกินหกเดือนเจ็ดเดือนนะ ขึ้นมาครับเจ็ดเหรียญหกดาบ The Justice ทำนายว่าคุณสองคนยังคงกลับมาเป็นคู่กันคุณยังเหมือนกับทำเพื่อสิ่งที่มันถูกต้องอยู่อ่ะอาจจะเป็นคู่ที่ต้องแบบรอการตัดสินใจคู่ที่ต้องรอให้หมดเวรหมดกรรมต่อกันหรือเป็นคู่แท้ที่รอการผ่านความทุกข์ผ่านอุปสรรคนะครับเพราะฉะนั้นอุปสรรคที่มีให้แต่กันตอนนี้คือ The Justice เข้ามามันอาจจะต้องผ่านไปให้ได้ถ้าเกิดผ่านไปได้เมื่อไหร่คุณอาจจะเป็น The Justice มีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสได้กลับมาเป็นคู่กันเหมือนเดิมรักกันเหมือนเดิมนะครับขออวยพรแล้วก็ขอทำนายให้เลยใครที่เลิกรากันไปไม่เกินเจ็ดเดือนหนึ่งปีจะกลับมาเป็นคู่กันยังเป็นคู่กันอยู่แต่ถ้าเกิดใครเกินจากนี้ไปเนี่ยนะครับทำนายว่า The Justice อ่ะคุณมีโอกาสพบเจอคู่ที่ดีคู่ที่เหมาะสมผ่านดาบเล่มนี้ไปแล้วอะคู่ที่ไม่ต้องกลับไปเจ็บปวดอีกอะนะครับไปเจอสิ่งที่มันถูกต้อง ผ่านความเจ็บหมายความว่ารู้ว่ามันเป็นไม่ดีรู้ว่ามันเจ็บรู้ว่ามันเสียใจรู้ว่ามันเป็นยาพิษอะก็ต้องไม่กลับไปเจ็บก็ต้องผ่านเวรกรรมผ่านอันนี้ไปให้ได้ผ่านกงกรรมอันนี้ไปให้ได้นั่นเองครับ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาว่า King of Pentacles นะครับหรือไพ่พระราชาถือเหรียญ ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีมังกรเลยว่าจะเจอคนรักที่มั่นคงใครที่เลิกราคนรักไปเนี่ยขอทำนายเลยว่าผู้ชายคนนี้อาจจะดูนิ่งเฉยเย็นชากับคุณจริงนะอาจจะดูเหมือนกับเจ้าชู้หรือไม่ชัดเจนกับคุณก็จริงนะแต่คนคนนี้เป็นเพียงถือเหรียญนะผมทำนายว่าเขายังเป็นคนที่รักคุณมากเป็นคนที่เห็นความสำคัญของคุณอยู่แล้วอะเพียงแต่เขาอาจจะเก็บไว้ที่อื่นเพียงแต่เขายังไม่รู้ตัว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหายไปเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเสียคุณไปหรือเห็นว่าชาวราศีมังกรกำลังจะหลุดพ้นไปเนี่ย เขาจะกลับมาผูกพันจะกลับมาทำในสิ่งที่ถูกต้องจะกลับมาตามคำสัญญาจะกลับมามั่นคงรักคุณเห็นคุณค่าคุณเนี่ยมากเหมือนที่ผมทำนายให้เลยแต่ถ้าเกิดใครเลิกรากับคนรักนะครับไปเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ยขอทำนายว่าจะเจอคนแบบนี้เข้ามาเนื้อคู่คนรักที่ถูกต้องคนรักที่ถูกใจแล้วก็คนรักที่มีฐานะการเงินการงานชีวิตหัวใจที่มันมั่นคงเห็นเรามีคุณค่าเห็นเราเป็นของที่มันไม่อยากจะเสียไปอ่ะอยากจะมีบ้านอยู่กับเราอยากจะสร้างครอบครัวกับเราอยากจะรักษาเราไว้ไม่อยากจะทิ้งเราไปอ่ะขอทำนายแบบนี้เลยนะ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมังกรกันดีกว่านะครับว่าเป็นเช่นไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับแปดเหรียญนะครับ Eight of Pentacles ทำนายว่าเขาเองก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมกับคุณนะรู้สึกถึงความมั่นคงผมเลยทำนายว่าตรงนี้เขาก็ยังรู้สึกรักถึงความรักของกันของกันและกันอยู่อะรู้สึกถึงสายสิ่งที่เราเคยทำด้วยกันเช่นการไปนั่งกินข้าวการเคยทำอะไรด้วยกันมาการสนทนาการที่เห็นชาวราศีมังกรเคยทำอะไรเพื่อเขาบ้างเขายังเห็นมันอยู่นะครับ และไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Hierophant ครับทำนายว่าถ้าเกิดใครแต่งงานกันเนี่ยคุณสองคนยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมยังเป็นคู่กันอยู่อ่ะ ผมคิดว่าเขายังผูกพันกับคุณอยู่ด้วยซ้ำ ฉัน The Judgment กับ Empress ใบนี้หมายความว่าขอโทษครับกับ Hierophant ใบนี้เป็นความรู้สึกที่ยังมีความรักความผูกพันหลงเหลืออยู่ความถูกต้องคำสัญญาที่มีให้แก่กันอยู่อ่ะ ค่อนข้างจะออกมาดีมากเลยว่าดวงของคุณมีโอกาสเจอคนรักที่ดีครั้งเดิมกลับมาหรือคนรักที่กลับมาเป็นคนดีกลับมาเป็นคนรักการแต่งงานกลายเป็นเนื้อคู่กันอยู่ นะครับนั่นเอง และคุณอาจจะเจอความรักที่เป็นคนดีๆเข้ามาพ่อพระแม่พระเนื้อคู่คู่บุญนะครับที่เราจะได้เจอ ไพ่สามไม้เท้าหรือ Three of Wands ครับทำนายว่าเขาอาจจะยังคิดถึงคุณอยู่ด้วยนะเพราะสามไม้เท้าเป็นภาพของคนที่ยังยืนรออยู่อ่ะเขายังคงคิดถึงแล้วก็รอชาวราศีมังกรอยู่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะกลับไปเมื่อไหร่เขาจะกลับมาได้เขากำลังคิดอยู่นะเมื่อไหร่เขาจะกลับมาหาคุณเช่นกันแล้วเขาก็รอคุณอยู่ด้วยรอข้อความรอที่จะดูว่าคุณจะทำอะไรเพื่อเขาอีกหรือเปล่า แต่สามไม้เท้าใบนี้ขอทำนายเลยว่าเขาคงจะนิ่งแต่รอให้เหมือนกับเรือมันจากไปก่อนน่ะรอให้ชาวราศีมังกรหายไปก่อนเขาคงอดทนได้ไม่นานหรอกประมาณนี้ ไพ่ใบต่อมาครับขึ้นมาว่าเด็กถือไม้เท้านะครับหรือ Page of Wands ทำนายว่าคนคนนี้ก็ยังเห็นว่าชาวราศีมังกรท่านเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพศที่สามคนหนึ่งที่เขายังรักยังเป็นคนคนที่เขายังถูกใจอ่ะ เขาเป็นคนที่เคยอยากชอบคุณยังไงก็ยังคงรักแล้วก็ชอบคุณอย่างที่คุณเป็นน่ะเพียงแต่เขาอาจจะทำร้ายคุณไปเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังหาคุณไม่เจอหรือเดินจากคุณไปแต่สุดท้ายรักแท้ครับความรักคุณค่าสิ่งที่เขาชอบคุณตั้งแต่แรกเนี่ยมันยังคงอยู่นั่นแหละ ฉันไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีมังกรว่า ซินโดเรลล่านะครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรเดือนมิถุนายนว่าคุณเหมือนกับซินโดเรลล่าเลยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มีคุณค่าสวยในแบบของคุณอยู่แล้วนะเขาจะกลับมารักเดี๋ยวคุณจะได้พบเจอความรักที่เหมาะสมกับคุณอยู่แล้วอะเจ้าชายที่เหมาะสมกับคุณอยู่แล้วอะเพียงแต่ตอนนี้เขาอาจจะมองข้ามไปวันนี้เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นสาวใช้วันนี้เขาจะมองคุณเป็นคนที่ไม่มีค่าอะไรอะแต่ดวงชะตาโชคชะตาเนี่ยแหละจะนำพาคุณไปเจอความรักที่เหมาะสมกับคุณ ถ้าเกิดคนนี้เขาก็เช่นกันเขาจะเป็นคนคนหนึ่งที่รู้อยู่แล้วว่าเขาจะกลับมาแก้ไขเขาจะกลับมาไขหัวใจของเขาคืนน่ะกลับมารักคุณกลับมาเห็นคุณค่าคุณกลับมาตามหาเจ้าหญิงของเขาเองอะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ